ได้ใช้สากกระเบือนะฮะ ทุบไปที่อวัยวะเพศนะครับ ก็ดูแล้วเป็นที่น่าสนใจและเป็นที่ น่าก็กองกำกับการ2ปและสพนาจอมเทียนนะครับ ได้ร่วมกันสืบสวนสอบสวนจนกระทั่ง รู้ตัวผู้ทำผิดและออกหมายจับ ส่วนในรายละเอียดนั้น
สัก 10 โมงนะครับ ก็ได้รับแจ้ง ว่ามีการพบศพ หนึ่งศพเป็นผู้หญิงนะครับ ก็มีพลเมืองดีไปที่ สถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียน จากนั้น ตัวผู้กำกับและพนักงานสอบสวนนะครับ แล้วก็แจ้งแพทย์เวรนะครับรวมทั้งพิสูจน์หลักฐานไปสถานที่เกิดเหตุก็พบเอาแจ้งการสืบสวนหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ ว่าการเสียชีวิตนั้นเป็นอย่างไร สืบทราบมาว่าก่อนเกิดเหตุ1 วันนะครับ มีนายสมนึกนะครับ ผู้ต้องหาเนี่ยซึ่งเป็นแฟนของผู้ตาย นะครับ มาประมาณช่วง 17 นาฬิกาหลักฐาน นะครับพยานแวดล้อมพยานบุคคลรวมทั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ก็เชื่อแน่ว่าผู้ต้องสงสัย จะต้องเป็นคนที่ลงมือก่อเหตุนั่นก็คือนายสมนึก ก็
เขาบอกว่า เขาต้องการจะมีแฟนใหม่ผมก็บอกกันดีๆก็ได้ทำไมต้องถือปืนใส่กันแล้วผมเจอเสื้อผ้า ของผู้ชายอยู่ในห้องกับรองเท้า แล้วของใช้อีกหลายอย่างนะ แล้วก็เลยมีปากมีเสียงกันแล้วก็ปามีดมา ปามีดแบบมีดตอกไม้มีดเล็กนะ แทงผม ผมก็วิ่งหลบแล้วทีนี้เราก็แย่งมีด แล้วก็เลยมีการต่อสู้กัน แล้วผมเลย ดันผลักเขาลงไป แล้วก็ลุกมาไม่ทันผมก็เลยแทงเขาเลย
ใช้อาวุธมีดแทงผู้หญิง แล้วพอเขาเสียชีวิตแล้วเราก็เอาใช้ทำไมถึง